รูนี่ vs แฮร์รี่เคนใครคือกองหน้าที่เก่งกว่ากันครบเครื่องกว่ากัน โดยไม่นับรวมสถิติการได้แชมป์นับแค่ความสามารถส่วนตัวล้วนๆ เพราะอะไรอธิบายมาด้วยเหตุผลสั้นๆ ให้เข้าใจง่ายๆสำหรับคำถามนี้นะครับผมก็ถือว่าไม่อยากให้ เอ ไอ เนี่ยประเมินเรื่องสถิติของการได้แชมป์เพื่อเอามาวัดกันนะครับ เพราะผมก็เข้าใจว่าแฮร์รี่เคนเขาค่อนข้างจะเป็นคนที่ชวดแชมป์มาเยอะครับผมก็เลยอยากให้วัดแค่ความสามารถส่วนตัวเท่านั้นครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สงคราม This VS That นะครับผมข้อมูลทั้งหมดนี้จะเป็นข้อมูลจาก เอ ไอ นะครับไม่ใช่ความเห็นส่วนตัวของผมทั้งสิ้นนะครับมาเราไปดูกันเลยดีกว่าว่า เอ ไอ มีความเห็นว่ายังไงกันบ้างนะครับ เอ ไอ มีความเห็นดังนี้นะครับถ้าวัดแค่ความสามารถส่วนตัวเนี่ยรูนี่ครบเครื่องรอบด้านครับผมหนึ่งคือจุดเด่นเนี่ยยิงคมแอสซิสต์เยี่ยมเทคนิคสูงลงต่ำเชื่อมเกมได้ครับผมส่วนสองเล่นได้หลากหลายกองหน้าหน้าต่ำปีกมิดฟิลด์ครับผมสามเนี่ยสไตล์จะเป็นแนวดุดันวิ่งไล่ press มีความขยันและเล่นบอลเดี่ยวเก่งครับผมเหตุผลเนี่ยรูนี่ไม่ใช่แค่กองหน้าครับเขาคือตัวจบบวกตัวปั้นบวกตัววิ่งในคนเดียวครับผมเล่นเกมรุกได้ทุกบทบาทเก่งทั้งยิงและสร้างสรรค์ครับส่วนแฮร์รี่เคนเนี่ยคือสุดยอดเพชฌฆาตครับหนึ่งคือจุดเด่นยิงคมลูกโหม่งดีอ่านเกมดียิงได้ทุกระยะครับผมสองมีพัฒนาการคือการปั้นเกมได้ดีขึ้นช่วงหลังครับส่วนสามเนี่ยสไตล์จะเป็นแนวแบบสุขุมฉลาดเน้นประสิทธิภาพไม่ฟุ่มเฟือยในการเล่นครับผมเหตุผลก็คือเคนเนี่ยคือกองหน้าหมายเลขเก้าที่มีความแม่นยำและนิ่งมากครับยิงดีทั้งสองเท้าแข็งแกร่งแต่ความยืดหยุ่นน้อยกว่ารูนี่นะครับสรุปรูนี่เนี่ยครบเครื่องกว่าครับหนึ่งเพราะเล่นได้หลายบทบาทและมี Impact กับเกมมากกว่าครับสองถ้าเอาแค่ฝีเท้าล้วนๆแบบไม่ดูถ้วยแชมป์เนี่ยรูนี่เก่งรอบด้านกว่าครับส่วนสามแต่ถ้าเอากองหน้าเบอร์เก้าสุดคลาสสิกเนี่ยเคนก็เหนือไม่แพ้กันครับแล้วคุณล่ะครับเลือกใครระหว่างรูนี่หรือว่าแฮร์รี่เคนลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับ